กับสบายดีพี่น้องปองปายหมดสุคน มาพี่น้องมากินข้าวนำสาวหล้ามื้อนี้ สบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะพี่น้องทางอเมริกาหรือว่าต่างประเทศเนาะก็สบายดีเด้อสาวหล้าขอกราบสบายดีเนาะทุกคนเนาะ มากินข้าวกับสาวหล้าทุกคน ต้มร่อนทุกคน หรือว่า ต้มวุ้นเส้นเนาะ มื้อนี้สาวหล้าก็ต้มวุ้นเส้นพี่น้อง นี่ ต้มวุ้นเส้น เป็นตาแซ่บแท้เนาะทุกคนเนาะมายับขาใส่ย้ายขาขวาเข้ามาพี่น้อง ย้ายขาหน้าได้บ่แม่นขาหลังเด้อพี่น้องเอ้ย มามามากินเลยเนาะ หิวข้าวเลยเนาะพี่น้องเนาะ มากินกันเลยวุ้นเส้นเฮาก็สิไข่เลยได้พี่น้องเอ้ยเว้าหลายอย่าห่างเนาะ มื้อนี้ก็เมนูก็มี ต้มร่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต้มร่อนใส่ไข่ แล้วก็ มีของหวานนำเนาะ มีข้าวต้ม กับ เอียงกับบ่ฮู้เนาะพี่น้องอันนี้สละไปซื้อมา มาซิมเบิ่งพี่น้องสละก็ยังบ่เคยกิน ซื้อมาซิมเบิ่งพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิกินอีหยัง ก็เลยว่าอันนั้น ซื้อ มาลองซิมเบิ่ง มามาพี่น้องมา มาเด้อพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะพี่น้องต่าง ประเทศก็มาเด้อมากินนำสาวหล้าเด้อ ขอบใจที่เข้ามาติดตามสาวหล้าเนาะ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวหล้าเนี่ยเด้อทุกคน กินเลยเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าหลายอย่าห่างเนาะกำลังหิวเลยพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง อันนี้แหนมเนาะพี่น้องเนาะ ส้ม แหนมส้ม หมู ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูทอดพี่น้อง แซ่บ มามากินนำสลาทุกคน สลาก็บ่ได้ลงคลิป สองสามมื้อเลยเนาะพี่น้อง สลาบ่ว่างก็เลยบ่ได้ลง ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เลยบ่ได้ลงให้ พี่น้องได้เข้าเบิ่งเข้าชมเนาะ กันเผ็ดพี่น้อง ກັດໝາກເຜັດກະເພາະ ລືມໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. โอวัลตินก็มี บำรุง ມີໂອວັນຕິນພ້ອມ. ເຂົ້າໜຽວຮ້ອນໆ. ກິນເຜັດບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນເຜັດບໍ່ໄດ້ ກະເພາະ. ມາທຸກຄົນ ມາກິນເຂົ້ານຳສາວຫຼ້ານະ. ກຳລັງແຊບໆ ຫິວໆ. ມີໄຂ່ພ້ອມ ຕົ້ມໃສ່ໄຂ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃຜທີ່ເຂົ້າມາຊົມ ມາເບິ່ງມາຊົມສາວຫຼ້າກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊໃຫ້ສາວຫຼ້າເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກໍກົດຕິດຕາມເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຫຼ້າ. ກໍຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມສາວຫຼ້າເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນຄົນເກົ່າຄົນໃໝ່ ເຂົ້າມາຕິດຕາມສາວຫຼ້າກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย กัดหมูทอดเลย หมูปิ้งอ่ะ กัดหมูปิ้ง ข้าวเหนียวทอดกับหมูปิ้งพี่น้อง ขนมไทยพร้อมพี่น้อง อันนี้สิเป็นข้าวก่ำ ข้าวขาวเนาะ อันนี้แหละ บ่ฮู้ข้าวอีหยัง หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ข้าวต้ม กินโอวัลตินพี่น้อง อันว่าทุกคน มาวันนี้สาวหล้ากะสิได้ปิดคลิปพຽงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ ก็ขอขอบใจที่เข้ามารับชมสาวหล้าเนาะ บ่ว่าสิเป็นผู้เก่าผู้ใหม่ก็ขอขอบใจหลายๆเด้อที่เขาติดตามสาวหล้าเนาะ ก็สาวหล้าก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อทุกคน ขอขอบใจหลายๆเนาะ